ปารีณา ท้าณวัฒน์กราบเท้ากันไหม ปมรุกป่า ฟาดยับ สภาพคล้ายคนทรงเจ้า ฟาดฟันกันไปมาไม่จบ ล่าสุดนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสพรรคประชารัฐ ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กถึงณวัฒน์อิสระไกรศีล โดยระบุว่า ปารีณาถึงณวัฒน์ ในที่สุดก็ยอมสละเตียง ควรจะให้เตียงคนป่วยหนักไปตั้งนานแล้ว ยื้อจนน่าเกลียด แถมไปด่าหมอ ยืนยันตอนหมอเชิญออก ตอนนั้นอาการไม่หนักแล้วอย่าแถ และโชว์เอกสารไม่งอแงไม่เห็นแก่ตัวนะคะ วันนี้พูดดูหมิ่นผู้นำประเทศ และยกตนเองไม่หยุดหย่อน ถามว่าไม่อาย ไม่กระดาก หรืออุจจาตัวเองบ้างเหรอ ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งจัง ดีจัง วิเศษจัง สมัยหน้าลองมาสัมผัสประชาธิปไตย ลองสมัครเป็นนายกไปเลย หรือเป็นคนราชบุรีไม่ใช่หรอ ไม่ต้องไปคิดเทียบรัศมีนายก มาแข่งสมัครกับปารีณาก่อนก็ได้ ท้าเลยว่าได้คะแนนไม่ถึงสามร้อย เพราะสังคมไทยเกลียดคนพูดจาหยาบคาย พฤติกรรมหยาบคาย อาจเกิดจากพ่อแม่ไม่สั่งสอน หรือดื้อด้าน สอนแล้วไม่ฟัง สุดท้ายอาจจะกลายเป็นคนสถุน อาจเสียหายไปถึงรากเหง้าหวานกอ ฝากด้วยนะ หัดพูดจาเพราะๆแบบนายกด้วย นะจ๊ะ พูดเป็นไหม ผู้ชายที่พูดนะจ๊ะ หรือนะคะ ทุกคนในโลกคือคนมีเสน่ห์ และดูน่ารัก จึงทำให้เวลานายกไปไหนมีแต่คนขอถ่ายรูป ส่วนณวัฒน์ ถ้ากลับมาราชบุรี นอกจากจะไม่มีใครขอถ่ายรูปแล้ว อาจเจอปลาไข่ รองเท้า หรือขี้ใส่ปาก ส่วนที่ด่าปารีณาว่า ปารีณากินป่า ปารีณาขโมยป่า เป็นผู้พิพากษาหรือไง จะมาตัดสินว่าใครผิดใครถูก มั่นใจในความบริสุทธิ์ เพราะตรงนั้นมันไม่ใช่ป่า แต่เป็นสปก.ท้ากราบตีนกันไหม ท้ารับคำท้าแจ้งกลับมาด้วย สงสัยว่าเรื่องกินป่าไม้ทำไมไม่ด่าธนาธรกินป่าบ้าง หรือแม่ธนาธรกินป่าบ้าง ทำไม อันนั้นน่ะธนาธรและแม่เอาไป ส่วนหนึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ส่วนหนึ่งเป็นป่าชุมชน ส่วนหนึ่งเป็นป่าไม้ถาวร ของจริงเลย จัดไปมั่งสิ แถมตอนแม่ธนาธรซื้อป่า มีเอกสารเขียนชัดเจนเลยว่าเป็นป่าแล้วยังจะซื้ออีก ปารีณาก็ร้องไปสองปีไม่คืบ เพราะสังคมมันเหลื่อมล้ำ เวลาจะดำเนินคดีกับเศรษฐีมันจะยากมาก ก็เพิ่งจะปีนี้แหละที่ถูกดำเนินคดีเรื่องธนาธรบุกรุกป่า แม่ธนาธรบุกรุกป่า ทุกวันนี้เรื่องไปถึงไหนทำไมไม่พูด เรื่องมันช้าเหลือเกิน ทำไม ไม่พูด พูดสิ พูดว่าธนาธรกินป่าบ้าง พูดเสร็จแล้วช่วยถามแม่ธนาธรต่อด้วยว่าทำไมลูกชายยังไม่ได้เป็นนายก สามารถออกเอกสารสิทธิ์ที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าไม้ถาวรได้อย่างไร ตอนนี้เอกสารสิทธิ์ทั้งหมดก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์และคืนป่าไปเป็นจำนวน สามพันห้าร้อย ไร่แล้ว พูดบ้างดิ บอกตรงๆว่าสภาพคุณวันนี้มันคล้ายคนทรงเจ้า สะบัดหัว สั่น สะบด ไม่คิดเลยว่าโควิดสามารถกินสมองคนได้ แฮชแท็ก บ้านเมืองมีกฎหมาย แฮชแท็ก หยุดละเมิดสิทธิผู้อื่น แฮชแท็ก เขย่าขวดด้วยเวลากินยา